เอาละครับผมทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่ากูลลีอีกเช่นเคยนะผมเกมที่ ไม่รู้ว่ามีอาราตาหรือว่ามีคาคุจาจริงไหมนะครับผม วันนี้พี่มาแบบสั้นๆไม่ยาวนักนะครับผมทุกคนนะวันนี้จะมา บอกข่าวสารนะอัปเดตหน้าว่าจะมีอะไรมาบ้างนะผมถ้าใครพร้อมที่จะไปดูแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันละกันนะทุกคนก็ขอคนละ1ไลค์นะครับผมแล้วคนละ1แชร์คนละ1กดติดตามด้วยนะครับผมทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีอะไรมาใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับผมทุกคนไป ส่วนมากเนี่ยทุกคนน่าจะอัปเดตมาแค่กูลอย่างเดียวนะครับผม ก็จะมีหางใหม่2หางนะครับผมเป็นหางของ ฮินอีอะไรนะมันชื่ออะไรนี่แน่มันอะไรนะ ฮินามิเหรอน่าจะฮินามินะครับผมทุกคนแล้วก็ทาทาระนะครับผมเป็นน่าจะเป็นร่างหนึ่งนะ ยังไม่มี stage นะครับผมแต่ที่เป็นแบบว่าไอ Amazing เลยเนี่ยคือเอโตะนั่นเองนะครับผม เขาจะเขียนว่าเอโตะแล้วก็2นะครับผม อาจจะเป็นร่างที่แบบว่าอะไรนะที่มันเป็น2แขนอะไอแหลมๆนะครับผมทุกคน นะแต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นรูปนี้นะผมอาจจะเป็นแบบเซอร์ไพรส์ร่างไอ้นี่ไอ้ที่ร่างนกฮูกเต็มตัวเลยก็ได้นะครับผมทุกคนนะอาจจะมาแค่นี้นะครับผมแล้วก็ทาทาระเนี่ย จากดูๆแล้วมันมีโมเดลคาคุจาอยู่แล้วไงไอ้โมเดลที่มันเป็นบอสนะอาจจะเอาเข้ามาก็ได้นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมทุกคนแล้วก็ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมทุกคนสำหรับ spoil สั้นๆ3ภาพนะครับผมทุกคนเอาจริงๆมันมี4ภาพนะครับผมทุกคน แต่พี่แคปไว้ไม่ทันนะครับผมทุกคนนะก็จะเป็นร่างเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ คือ4ภาพนี้คือมีฮินามิแล้วก็ทาราระแล้วก็เอโตะแล้วก็ ผู้จัดการร้านของอันเทคุนะครับผมทุกคนที่มันเป็นร่างเป็นอะไรนะที่มันเป็นแบบ2แขนนะครับผมทุกคนก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมทุกคนโอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนนะเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? If